สวัสดีครับ วันนี้กระผมจะมาอ่านบทอาขยาน บทหลักกาพย์เห่เรือ ตอนเห่ชมเรือกระบวนเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ชัยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือเจ้าฟ้ากุ้ง โคลงสี่สุภาพ ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพลว เพลิดพลิงพลายทอง กาบยานี พระเสด็จ
ชะ
โดยแดนชน
ชะ
ทรงเรือตน งามเชิดชาย
ฮา ให้
กิ่งแก้วแพรวพันนาราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน เฮ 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 นาวา
ชะ
แน่นเป็นขนาด
ชะ
ล้วนรูปสะอาดแสนยากร
ฮา ให้
เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลัน พลันคลื่นฟอง เฮ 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 เรือคุด
ชะ
ยุดนาคหิว
ชะ
ลิ้วลอยมา พาพันพยอง
ฮา ให้
พลพลายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา เฮ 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 สรมุก
ชะ
มุกสี่ด้าน
ชะ
เคียงพิมาน ผ่านเมฆ ผ่านเมฆา
ฮา ให้
มาอันกรองทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร เฮ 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 เฮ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  สมัตถชัย
ชะ
ไกรกาบแก้ว
ชะ
แสงแวววับ จับสาคร
ฮาให้
เรียบเรียงเคียงคู่ขจร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน เฮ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  เฮ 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 สุพรรณหงส์
ชะ
ทรงผู้ห้อย
ชะ
งามชดช้อย ลอยลังสิน
ฮาให้
เพียงหงส์ทรงพรหมิน ลินลาอาจเลื่อน เตือนตาชม เฮ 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 เรือชัย
ชะ
ไวว่องวิ่ง
ชะ
รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม
ฮาให้
เสียงเศร้า เราระดม ห่มท้ายเยินเดินคู่กัน เฮ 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 เฮ
เฮ